เอาเพิ่มเลือด
เลือดแปลง เลือดแปลง
เลือดน้อย
จวด
เฮ้ย บวกอะไรนะ
แม่เต่าบอกว่าเว้ย
ครั้งแรก ครั้งแรกเลย
จิ้ม จิ้ม จิ้มจักหน่อย
บีบมะนาวใส่อีกละ จวด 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 บีบมะนาวใส่
ตักเนื้อไปตักเอาแต่น้ำ
ซีมยังวะ
ซีมก็ซีมตอนมันตี สิไปซีมน้ำมัน น้ำมันแห้งแล้งเนาะ
เอาไป เอาไป หาบวกก่อน ไป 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 วันนี้มา
จะหน่อย
จวด
อ้าว ก็บ่ข้าว ก็เลือดดิบเนาะ เออ
ข้าวเดียวเบิด
ลูกโดด ลูกโดด
นี่นะ เห็นคือข่อยละ
ก่อนอยู่เลือด แต่บอก
มันบอกกะแตกละ
เอาแง่ไว้ว่ะ เอ๊ะ เด้อ